大家好 สวัสดีค่ะ Papa-on sornjeen วันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 辩论 biànlùn อยู่ใน H S K ห้า แปลว่า อภิปราย หรือถกเถียง หรือโต้วาที หรือโต้เถียง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง今天太晚了，我们该结束这场辩论了。今天太晚了，我们该结束这场辩论了。วันนี้ดึกมากแล้ว พวกเราควรจบการอภิปรายครั้งนี้แล้ว และตัวอย่างที่สอง我希望你能参加这场辩论比赛。我希望你能参加这场辩论比赛。ฉันหวังว่าคุณจะเข้าร่วมการแข่งขันโต้วาทีครั้งนี้ แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน